อ้อนตัวใหญ่บ่ยายตัวใหญ่บ่ โอ้ปลาขาวน้อย ภาพบรรยากาศการหาปลาเด้อค่ะปลาขี้คราด ให้น้ำหลายจักหน่อยเด้อค่ะนี่ เพิ่นบ่ได้ระบายน้ำออก น้องวลินกับพี่พร้อมอยู่ฝั่งพู้นค่ะนี่พี่อ้อน พี่อ้อนน้ำขี้คราดเพิ่นจะเอาปลาตัวใหญ่ อุปกรณ์สวิงซุ่ม โอ้ยพร้อมพร้อมพี่พร้อมพี่พร้อมมาปลาขาว ว่าพี่อ้อนพี่อ้อนคุบแล้วพี่อ้อนคุบแล้ว โอ้ปลาไหล โอ้ตัวตัวใหญ่ป่ะพี่พร้อม ปลาขาวตัวใหญ่ป่ะโอ้ตัวน้อยๆเตี้ยเพียพี่พร้อมอีกอ่ะพี่พร้อมเพียเพียเพีย นี่นี่พี่พร้อมล่อล่อนี่ ปลาขาวป่ะ โอ้ยจะได้ลงเก็บน้ำกันแล้วป่ะนี่ น้ำตัวใหญ่ป่ะ โอ้ตัวเท่านี้ หลายค่ะลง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 
ใส่ดีดีด้วยกันเนี่ย
เออเออเออจ้าจ้า วาลินมาได้เลยแมันบ่ ลงกับปลาขาวน้องกัน เอาเจ้าคือบ่วางครูไว้ยายพ่อพร้อม
เหยียบเหยียบ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น กุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้น กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ งู เกือบพี่อ่อนคุบด้วยนะงูค่ะงูป่า รถค่ะ บ่ทันทัน เฮ้ยบ่ทันเอาไหมเอาไหมจอบจอบจอบมันขึ้น ปลารถ พี่พี่พ่อมาตั้งพี่แล้วก่อนมาพี่แม่ มา มันอยู่ก้อนมันอยู่กองหินนี่กองดิน เอ๊ะเร็วเนาะ มาตั้งพี่แล้วรุ่นมันลอยไปแล้วนั่นลอยขึ้นลอยขึ้นไปแล้วนี่ นี่ นั่นเห็นว่าขนาดเห็นเห็นแต่หัวมันนั่น เอาตักตักให้ได้ นั่น
เด้
โอ้ได้อยู่เว้ยนั่น เออมันจอบขึ้นนะเนาะ
แม่น
แมนแมน อืมถ้าแดดนี่มันเห็นเลยมันบ่ มันอากาศฝนที่ตกเด้ ฝนลิ้นอยู่ได้นี่บรรยากาศอ่ะ อ้าวรุ่น เพิ่นว่าปลาคอ วนเอาปลา
เออซ่าหลายนี้จุ่มกระดอกอะไร
วนหาปลาคอแต่บ่เห็น อีกอีกรอบหลังเพิ่นว่า ล้อรุ่นค่ะล้อรุ่นปลาคอตัวนี้ นี่ค่ะ ได้ปลาโลดตัวหนึ่ง ได้ปลาโลดตัวที่สองจ้า เป็นไม้กระดาน อ๋อพี่อ้อนได้ยัง ปลารดบ่ พี่อ้อนสอนปลาบ่ทัน อ่า
บ่ทันเนี่ยบ่ทัน
บ่ทัน
ก็เพิ่นน่ะตายแล้วนะป่าทีเนี้ย
อืมคุบปลาคอบ่ทันจ้ะ อ่าล้อไหมล้อไหม ล้อหลบไหม โอ้วันนี้แลนคุบปลา ว่าเห็นแล้วจีพี่อ้อนวาลินได้บ่พูดนะพ่อ บ่ทัน โอ้ได้เว้ยพี่อ้อน โอ้เดี๋ยวปลาคอ
เอาจับจับจับกันจับกัน
โอ้ยโอ้ มือขาดบ่ได้ปลาคอ ไอ้สารโชว์ให้เบิ่งแน่ไอ้สารโชว์ปลาคอแน่โอ้ยได้ปลาคอ
ครับ
โอ้ยเก่งแต่ไว้ทั้งไถทั้งจับปลา
มึงเห็นว่ารถกูมั่วกูเนี่ย มาเลยตักตีนกู ว้า ต้องบอกว่าตีน โอ้ โอ้ ลงอ่ะเอาแล้วมึงหมุนเขากัน จ่อแล้วมึงจะว่างม้วนกูไปบาด
เอาแมงตับเต่า รุ่นปลาค่อค่ะรุ่นปลาค่อที่พ่อมเห็นปลาค่อ คาดมาสิเห็นตัวปลาบ่
ตัวข่อยกุบกับว่าได้นะ
มันน่ะไปทางนั้นโน้นมันน่ะปลาค่อน้อย โอ้ยมือขาด มันแม่นไว้มือ นี่ปลาค่อค่ะสอนเอาวดบ่ได้คุบคือเพิ่น เออให้น้องวลินใส่ของเบ้ยเห็นว่าสอนเอาเด้นะว่า
เป็นไร
ฝีมือค่ะฝีมือฝีมือของสาวอีสานบ้านทุ่งเลยนั่นได้บ่
ทันบ่ตอนนี้ก็ได้
บ่รู้คือกันเด้อ
มันอยู่เหรอเอ้ย
จัก
แล้วมันออกแบบใด
พังเงบ โอ้ มันไปทางไหนเนาะปะนี่
บ่เห็นหรอก
เอาข้ามไปทางพุ่นเอาเอารถรถมาและเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสังเกตสังเกตสังเกตอ่ะอ่ะ โอ้ย
อย่างนี้
ตายตาย เอาเอาเอาไหมเอาไหม ปะคอปะคอ
มาแล้ว แต่ มันทำไม
ปลาคอปลาคอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น ว่าเลี้ยงกับตักบ่ทันซ้ำอยู่หันกระได สอนได้บ่ล่ะ โอ้ย อย่าบอกนะว่าบ่ได้มันลอยอยู่ปะเนี่ย ฮะวะ คือบ่สอนเอารอด
ย่านบ่พอ
ได้บ่ล่ะ
จังหวะที่โจะๆอยู่นะ
โอ้พี่อ้อนเอาแล้วเด้อคุณ
เนี่ย
คุณน่ะพี่
บ่ได้
เอ้าแม่นบ่ เอ๊ะคือสิบ่ได้อะวะ
โอ้ย
โอ้ เออนั่นนั่นโอ้ยมันบ่มักกัน
บ่มักคบ
เออมันบ่มักคู่มันมักสอนโอ้โตเท่ากันเลยวะ ได้ได้พี่อ้อน
ท่านได้บ่
บ่พี่อ้อนบ่ได้
โอ้ยยังกันหน่อยจ้ะ เอามาเป็นจับผีพ่อแล้ววะ
ได้อ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่เลยล่ะ
อ้าวจะมา
ตัว
อันอย่าเปิดปากของนะ ตัวใหญ่ๆมันดินหลุดมือ
เอาเอาเอามาเข้ามา โอ้
เอาอุ๊บอุ๊บอุ๊บ ตัวใหญ่พ่อแล้ว
ตัวใหญ่เลยวะ
โอ้ยปวดได้มาจะ
ลอยดงแดงดงแดงอยู่เนาะ อุ้ย
อยากจะเห็นซ่อนกันเชียว
แมนเห็นเห็นลอยอยู่ แต่ว่าอยู่คนละฝั่ง เอาคู่ตั้งคู่ตั้ง
โอ้ยทำไมปลาไหลย่างมันก็บ่ปล่อย
ปลาข้อน้อย ปลาข้อหรือปลาโลดได้ ปลาข้อน้อย มือถือ น่าได้ดิ ปลาคอบ่ แต่
ปลาน้อย
อย่างเป็นคนที่แบบมือฉมังมาก มามา
วาลินปากคอ
นี่นี่
ปากคอวาลินปากคอ
นี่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 แผงแผงนี่ซ่อนเลย
ปากคอวาลิน ปากคอวาลินปลาหลุด
ซ่อนเลย ซ่อนซ่อน ยังมีได้นะ
เอาวะ ว้า
เอามา
ขอห้องขอห้องอยู่ไกลๆพี่ก็ได้
มามามา
ตัวใหญ่ปะ
ได้ได้
ต่อตัวแรกวะ
เอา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 ใส่กล่องใส่กล่องนั่นเอ้ย
ต่อตัวแรกวะ
เลิศเลิศเลิศ เอาพี่ออนพักกันตักกับปลารด พี่อ่อนแล่นย่างหาปลาโลดปลาโลดกำลังลอย นาน ปลาโลดกำลังขึ้นเอ้ยปลาโลดกำลังขึ้น โอ้พี่อ่อนได้ปลาหลายอยู่มื้อนี้ เออปลาโลดกำลังขึ้นจ้า เอาใส่ของเลย ถ้ามันแดดแก่ๆเนาะ
จ้าถ้าไม่แดดจ้าๆแล้วโอ๊ย
แมน
พวกค่ะพวก
อันนี้
ไอ้จำได้จากตัว
ครับ คุณน่ะ
ได้ปลารด
โอ้ได้ปลาโลด
ได้แต่ปลารด
พอแกงอยู่กับปลานั่นเพิ่นนะพุ่นน่ะโอ้
กบ
เมื่อของวารินเด้อ
มันลุก แต่เบิ่งนี่โตนที่ว่าอยู่หันกันใหญ่ลิ้น นั่นล่ะนั่นล้อเบิ่งเพิ่นกวนขึ้นไปนะว่า ตัวใหญ่ของเจ้าตัวน้อย
โอ้โห
ตัวใหญ่นะของเจ้าตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่ไงร้อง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 
ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ร้องนะ <laughs> โอ้โหได้หลายเด้อนะวาริน <laughs> จับปลาค่อไว้ค่ะฝากน้องวารินไว้นานได้ไปแจวพอดีเลย ถือว่าโอเคอยู่เนาะได้ปลาค่อใหญ่เนาะวะ
จ้า
จ้า พอแล้วพอแล้วเอาในถังใส่ให้บ่พอ
จ้า
วะ
ครับจำไม่ได้กลับง่าย
เอามามาในถังให้เนี่ย
ทางไปนะ
ถังอันพร้อม ได้ปลาโลด เลย ขากบ่มื้อนี้แล้วเลยวะ เบ็ดเสร็จค่ะ
ทางยายความเตีย
จ้าทางนี้พร้อม นี่ โอ้ยฝีมือได้นี่วะนี่จ้าฝีมือ
ม่วงแล้วเนาะ
เห็ดขอนม่วง
ใช่
แปลตรงใดเลยฮะ เห็ดขอนม่วงค่ะ พี่หมีไปเก็บอยู่ทางใดน้องนะคะเห็นแต่อยู่ใน ตะแกรงหน้ารถเพิ่น แต่ว่าแกแล้วค่ะเราก็สิไปแกงไปไปซุปนะคะ จ้าเห็ดขอนม่วง พี่อ้อน ได้ปลาคอ <laughs> เพิ่นโชว์ปลาคอค่ะเพิ่นโชว์ปลาคอ โอ้ปลาโลด มือขาดเอาปลาปล่อยรถไถ อุ้ยปลาพี่อ้อนคูบบ่ถึก มันบอบเอาเอางมก่อนงมก่อนงมมังก่อนปลาคอ มันคือสิมาทางหน้าน้อยนึงนี่ละ อันย้องคนดีๆก่อนจับมันดีๆก่อน อยู่หมองก้อนหินนั่นน่ะอยู่หมองกองดินนั่นน่ะกองดินเออนั่นน่ะนั่นน่ะนี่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 ปลารดนาน
เนี่ย อืมจะได้ปลาคอตัวนั้น
ได้ปลารดอ๋อจ้ะ เพิ่นคาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ได้กลับบ้านเอาปลาไปปรุงอาหาร น้องวลินล้ำล้าแล้วค่ะ พี่มีนจอบเอาจอบเอาปลาเตี่ย พี่มีจอบเอาปลาเตี่ย เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาอยู่เพิ่น จะปลาหลุดบ่
อืม
ถ้าเด็ดแจ๊ๆก็นี่แน่เนาะ
น้ำมันหลาย
เออน้ำน้ำมันหลาย
ถ้าน้ำบ่หลายเนี่ยจะได้หลายอยู่ปลารดเลย อืม อืม
งามงาม งามงามงาม